ฮัลโหลทุกคน ก็วันนี้นะคะแตงก็จะมาทำแต่งไปเมาไปนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องเดิมนะคะ เป็น New Zealand ep 2 ก็จะทำแบบว่าตอบคำถามที่เป็นคำถามมากขึ้นไม่แบบว่าพูดไปเรื่อยแล้วนะ ก็จะแบบว่าอาจจะไม่วนเหมือนเดิมแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ ก็จะตอบเป็นข้อๆไปนะ ไปเริ่มกันเลยสำหรับเรื่องที่1ที่จะมาตอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเดินทาง ก็สำหรับการเดินทางที่นิวซีแลนด์นะคะสำหรับตานาคิดว่ามันสะดวกมากแบบ มากๆเลยแหละ แบบว่ามันง่ายมากแต่การเดินทางทั้งหมดจะมีทั้งหมด3วิธีนะคะ ก็จะมีการเดินทางโดยใช้บัส แล้วก็วิธีที่2ก็จะเป็นเฟอร์รี่ก็จะเป็นเรือนะคะ วิธีที่3ก็จะเป็น train ก็จะเป็นรถไฟ แต่ว่าที่น่าแปลกใจคืออะไรรู้ไหม ที่นิวซีแลนด์ไม่มีรถไฟฟ้าค่ะ คือ train ที่บอกอ่ะก็คือรถไฟแบบรถไฟรางเหล็กปกติอะแต่คือมันไม่ได้แบบว่าสภาพเหมือนประเทศไทย get ปะเป็นรถไฟแบบมีแอร์เป็นเบาะคือแบบว่าเบาะเป็นเบาะนิ่มๆด้วยแก <laughs> ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นที่แบบว่าไฮโซขึ้นมา คือแบบว่าเขาก็ดูดีมีระดับ แต่ก็คือมันไม่ใช่รถไฟฟ้านะ มันก็คือรถไฟที่วิ่งอยู่บนดินปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้ส่วนตัวเราใช้บัสเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีใช้ train บ้างเวลาไปแบบว่า ไปเมืองอื่นอะเขาไม่ใช่มันไม่เรียกว่าเมืองอื่นดิมันเป็นแค่แบบอำเภออื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็คือก็จะมีใช้ train บ้างแต่ส่วนใหญ่เราใช้บัสเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักนะคะ ง่ายง่ายมากๆแค่บัตร1ใบขึ้นได้ทุกอย่างเลย ก็จะมีเป็นราคา student ด้วยอย่างเราก็ได้ราคา student เพราะว่ายังเด็กอยู่นะจ๊ะแต่จริงๆถ้าแบบว่ามันจะมีพอแบบว่าอายุ18มั้งแล้วมันจะไม่ได้ student แล้วอะแต่เราก็พวกเราก็บางทีก็โกงกันจ้าเพราะว่ามันเป็นแบบ sign in เอาอะไรอย่างงี้ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่2เป็นเรื่องสภาพอากาศ ก็สำหรับนิวซีแลนด์แล้วเป็นประเทศที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นอันดับ1ของโลกนะคะ ก็คือก็จะสว่างเร็ว ที่สุด แต่ว่า มันไม่ร้อน ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนแบบว่า ไม่ร้อนแบบว่าแดดไม่แรงนะ แดดแรงแรงมาก แรงแบบแรงเหมือนไทยเลยเว้ย แล้วโดนแดดมากๆก็คือดำ ดำเลยดำเร็วมาก แดดนิวซีแลนด์คือดำเร็วมาก คือแบบว่าเป็นรอยแบบเราใส่รองเท้าแตะเงี้ย เป็นรอยคีบเลยนะ แต่ว่ามันไม่ร้อนแบบไม่แสบผิวอะแต่ว่าแดดมันแรง แล้วก็อุณหภูมิที่เคยเจอคือไม่เกิน25 <laughs> ไม่เคยเจอเกิน25เลยอะ <laughs> คือต่อให้ summer ก็แบบว่า24 25อาจจะมี26 27อะ ถึงปะวะไม่รู้อะบางทีไม่ถึงอะรู้สึกว่าไม่ถึงน่าจะแบบแค่25อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือ summer แล้ว และ summer จะสว่างนานมาก มากขนาดที่แบบ2 ทุ่มก็ยังไม่มืดอะแก มันแบบมันสว่างนานมากจริงๆ ช่วง summer ร้านค้าก็จะเปิดนานมากขึ้นนะคะ แต่ก็คือไม่ได้นานขนาดนั้นอาจจะแบบว่า ทุ่มนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เหมือนประเทศไทยอะคือส่วนใหญ่ทุกอย่างปิด6 โมงแต่ว่าจะมีซูเปอร์จะเรียกว่าเขาดาวนะคะจะมีที่เปิด24กับเปิดถึง5 ทุ่มก็แล้วแต่สาขาแล้วแต่จุดไปนะจ๊ะ เรื่องที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องค่าเงิน newzealand ตอนที่เราอยู่นะตอนที่เราอยู่หลักๆเลยจะประมาณ25 26 27แต่ว่า พอเรากลับมาแล้วอะแล้วปีที่ผ่านๆมาค่าลงเงินลงหนักมากค่าลงแบบว่าค่าลงคืออะไรค่าเงินลงหนักมากคือตอนเนี้ยเหมือนจะเหลือมา19คือถูกมากถูกมากจริงๆแบบการที่ค่าเงินลงอ่ะมันช่วยหลายๆอย่างเลยค่าเทอมหรือการเป็นอยู่การกินอยู่ค่า host ต่างๆมันก็จะถูกลงเพราะว่าค่าเงินมันลงนะคะก็แนะนำถ้าใครอยากไปก็ไปเลยเพราะว่าค่าลงถูกมากค่าลงคืออะไรวะค่าเงินถูกลงมาก เพราะว่าตอนอยู่อ่ะตอนที่จ่ายค่าเทอมอ่ะคือแบบว่าแพงมากอ่ะแบบ เกือบ27อ่ะตอนที่พ่อเราจ่ายค่าเทอมของเราอะนะตอนนั้นค่าเงินมันสูงแต่ว่าตอนที่พวกเราอยู่ ตอนที่พวกตาล หมา ตอนที่พวกตาลอยู่ส่วนใหญ่จะคิดค่าเงินเป็นกลางโดยการที่คูณ25ค่ะเพราะส่วนใหญ่มันจะประมาณ25พอซื้ออะไรก็จะคูณ25แต่ว่ามันก็จะมี20ปลายๆบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็น25ค่ะ เวลาเราซื้ออะไรส่วนใหญ่ก็เลยจะคูณ25เอานะคะแล้วก็การเดินทางอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆคนอาจจะหมายถึงคือว่าบินจากประเทศไทยไปนิวซีแลนด์ใช้เวลาเท่าไหร่ คือจะใช้เวลาประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะคะคือมันจะมีขาไปหรือขากลับอะเราไม่รู้ว่ามันเร็วกว่าหรือช้ากว่ามันจะมีถ้าจะไม่ผิดนะขาไปจะเร็วกว่าขากลับเพราะว่า ขาไปจะบินตามลมขากลับบินสวนลมถ้าเราจำไม่ผิดนะเราไม่มั่นใจนะแต่ว่ามันจะเป็น10ชั่วโมงกับ12ชั่วโมงก็คือนั่งกันจนรากงอกแต่รู้ไหมว่าเราไม่หลับจริงเราเป็นคนนอนยากแบบถ้าหลับก็แค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ย ช่วงที่นานที่สุดนะคะคือช่วงบินผ่านออสเตรเลียนานมากคือแบบต่อให้แกหลับไปอะตื่นมาแกก็ยังอยู่กลางออสเตรเลียอยู่เว้ย <laughs> คือมันใหญ่มากอะคือกว่าจะบินผ่านออสได้นี่คือแบบโอ้ถ้าผ่านออสแล้วอะคือแป๊บเดียวจะถึงไทยแหละ เรื่องต่อไปนะคะเรื่องการกินอยู่ของกินต่างๆคือบอกเลยว่า กินง่ายแบบว่ามันไม่ได้ยากอะเธอคือมันเป็นประมาณว่า ของเอเชียมันเยอะมากๆแบบมากจริงๆคือแต่คือแบบว่าร้านเอเชียก็จะเป็นคนเอเชียขายเลยแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราอะก็กินร้านเอเชียนั่นแหละคือนิวซีแลนด์อะเหมือนจะไม่มีอาหารประจำชาติเท่าที่รู้มานะ เท่าที่รู้มาคือนิวซีแลนด์ไม่มีอาหารประจำชาติ เพราะว่า fish and chips ก็ไม่ใช่ของนิวซีแลนด์แต่ fish and chips ที่นิวก็เยอะอยู่ แต่ว่า คือจะพูดว่ายังไงดี คือเราอ่ะกินอาหารเอเชียเป็นส่วนใหญ่ มาเลเวียดนาม เกาหลี ญี่ปุ่น อันนี้คือกินหลักๆเลย ส่วนใหญ่จะกินอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีรุ่นน้องเขียนมาใน IG ที่เราตั้งคำถามว่าอยากให้รีวิวร้านปิ้งย่างที่ห้ามพลาด คือบอกก่อนว่าปิ้งย่างที่นิวซีแลนด์อ่ะจะเป็นปิ้งย่างเกาหลีเลย ส่วนใหญ่จะเป็นร้านของเกาหลีหมดเลย และร้านที่เรากินกันบ่อยๆ ก็คือมีอยู่3ร้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ทาคาบูน่าบีช2ร้าน ก็คือกังนัมกับเอคัลเลอร์ เป็นร้านที่เราไปกินกับเด็กเวทเล็กบ่อยมากๆ เพราะว่ามันใกล้โรงเรียน อีกร้านนึงอยู่ในเมือง ซึ่งเราจำชื่อร้านไม่ได้ รู้แค่ว่าอยู่ตรงสกายทาวเวอร์ นั่นแหละ มันจะเป็นร้านที่เราเรียกกันว่าแบบไปกินปิ้งย่างตรงสกาย นั่นแหละ แต่คือบอกก่อนว่าราคาทุกคนต้องห้ามเปรียบเทียบกับเมืองไทยเลยนะ เพราะว่าขั้นต่ำคือ 25 ดอล ก็คือคูณ 25 ประมาณ700 บาทค่ะ <laughs> นั่นคือราคาปิ้งย่าง ซึ่งมันปกติอะคือแกจะไม่สามารถหาปิ้งย่าง 300 บาทกินได้ เพราะว่าที่นู่นคือข้าวจานหนึ่งมันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วอะคืออย่างต่ำข้าวมันคือ 10 ดอลนะมันก็ 200 อัพ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเป็นชาบูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาบูจีน ก็จะเป็นชาบูหม่าล่า แต่พวกเราอะเคยไปสั่งแบบว่าเป็นน้ำ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำใสเหรอ เป็นแบบนมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วพวกเราอะก็เอาผงมาม่าต้มยำไปใส่กันเว้ย แล้วก็เอาน้ำจิ้มไปด้วย คือแบบปังมากจ้า อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆโรงเรียน ร้านชาบู อันนี้ก็จะไปกันบ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าร้านเปิด5โมง ส่วนใหญ่ร้านพวกนี้จะเปิดเย็น ถ้าเป็นร้านอาหารจะเปิดเย็นนะคะ แล้วเราก็จะต้องแบบว่า อยู่โรงเรียนจนแบบรากงอกเพื่อที่จะไปกินอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนชุด แต่เราเป็นคนไม่ค่อยกลับบ้าน เพราะว่าบ้านเราไกล ถ้าจะกลับมาแถวนี้คือแบบว่า มันเสียเวลา แล้วก็งกจ้า รู้สึกเปลืองค่าบัตร <laughs> เราก็เลยไม่ค่อย แต่ว่าชาบูญี่ปุ่นก็มี ถ้าถามชาบูญี่ปุ่น แต่ชาบูญี่ปุ่นแพง เราเคยไปกินตอนที่มันปิดเทอม ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 30-40 ดอลเลยอะ จำได้ว่าแพงแต่ว่าอร่อยมากแบบว่าเด็ดจ้า อีกเรื่องที่เราว่าหลายๆคนเข้าใจผิดกันนะคะ คือ โอ๊กแลนด์ไม่ใช่เมืองหลวงของนิวซีแลนด์ ทุกคนคิดว่าโอ๊กแลนด์เป็นเมืองหลวงกันหรือเปล่า ตอนแรกเราคิดนะ โอ๊กแลนด์ไม่ใช่เมืองหลวงของนิวซีแลนด์นะคะ เมืองหลวงของนิวซีแลนด์คือเวลลิงตัน แต่โอ๊กแลนด์เป็นเมืองเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนไม่รู้นะคะว่านิวซีแลนด์เป็นเกาะ2เกาะ จะมีข้างบนข้างล่างก็คือเกาะเหนือกับเกาะใต้ แล้วเราอยู่โอ๊กแลนด์ก็คืออยู่เกาะเหนือค่ะ ส่วนตัวเราไม่เคยไปเกาะใต้นะคะ แล้วก็ New Zealand จริงๆมันก็ธรรมชาติทั้งประเทศอะแต่เกาะใต้อาจจะธรรมชาติสวยกว่า แล้วก็เราไม่เคยไปเกาะใต้แต่เกาะเหนือเราไปมาแทบหมดแล้วเพราะว่าพ่อแม่เรามาแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวใช่ไหมเราไปเหนือสุดของนิวซีแลนด์มาแล้วก็คือสวยอะสวยมากถ้าอยากไปเที่ยวเราแนะนำให้ไปโอ๊กแลนด์แล้วก็ขับรถลงไปเกาะใต้ เพราะเราอะไม่เคยไปเกาะใต้แต่เราอยากไปนะอยากไปควีนทาวน์ไปอะไรเงี้ยมันยังมีที่สวยๆอีกเยอะถ้าเกาะใต้จะมีหิมะตกนะคะเกาะเหนือไม่มี นั่นแหละแล้วก็ มาจะเริ่มพูดเข้าเรื่องถึงการเรียนแล้วนะคะ ใครอยากรู้เรื่องการเรียนบ้างคือความรู้ที่เราจะให้ได้แค่เป็นความรู้เกี่ยวกับโรงเรียน High School นะเพราะว่าไม่ได้ต่อ University นะจ๊ะ ก็นั่นแหละมาเริ่ม สำหรับการเรียนนะคะเรียนทั้งหมด 6 วิชา วิชาบังคับแล้ว 3 เลือกเอง 3 อันนี้สำหรับเด็กไทยนะก็คือวิชาบังคับจะมีอิง2ตัวนะคะ math ตัวหนึ่งนะคะ3ตัวนี้สามารถเลือกเองได้ทั้งหมด เราอธิบายก่อนว่าคือที่นู่นอ่ะไม่ได้เก็บเป็นคะแนนแต่จะเก็บเป็นเครดิตเครดิตก็คือเหมือนหน่วยกิตอะค่ะก็คือมันจะมีแต่ละวิชาว่าต้องเก็บหน่วยกิตได้เท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละหน่วยวิชานะแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำให้ได้แน่ๆคือ Numeracy 10 Literacy 10 ก็คือ Math 10 Eng 10 ค่ะก็ต้องเก็บให้ได้เท่านี้ไม่งั้นถือว่าเรียนไม่จบนะคะแล้วก็จะไม่สามารถเทียบวุฒิที่ไทยได้ด้วยถ้าเก็บ Numeracy กับ Literacy ไม่ได้ ก็คือถ้าที่ไทยกำหนดอะอาจจะไม่ถึง10เราจะไม่ได้น่าจะ Lit 10 Num 6มั้งเราจะไม่ได้อันนี้เราไม่ชัวร์จริงๆ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็คือต้องเก็บให้ได้10 10ไม่งั้นคือไม่จบนะจ๊ะ นั่นแหละแล้วก็ที่นู่นมีตั้งแต่เยีย9เอ้ยไม่ใช่ที่นู่นดิ โรงเรียนเรามีตั้งแต่เยีย9ถึงเยีย13ซึ่งจะเป็นเยีย13ทั้งหมดนะคะโรงเรียนที่นิวซีแลนด์เป็นเยีย13นิวซีแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษจะมีเยีย13นะคะเพราะว่ามหาลัยเขาจะเรียนแค่3ปีเท่ากับว่าเยีย13เหมือนเป็นการ pre เข้ามหาลัยนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้ว เด็กที่นู่นบางคนจบ12แล้วเขาก็ออกไปทำอย่างอื่นกันแล้วอะ มันมีนะเพราะว่าเพื่อนเราแบบใน form class เราอะมีที่แบบว่าออกไปสายงานที่ตัวเองอยากทำแบบว่าไปเรียนแบบไปทำเรื่องแบบตัดผม แอร์โฮสเตสไปอะไรไปเงี้ย ก็จะเป็นแบบนั้นไป แล้วก็เราจะตารางเรียนให้ทุกคนดูนะคะเป็นตารางเรียน ก็อาจจะดูเยอะๆงงๆนะแล้วก็แบบเป็น1ถึง6ใช่ไหมคือไม่ได้ว่าเรียนจันทร์ถึงเสาร์นะจ๊ะแต่คือจะเป็น day 1ถึง day 6ซึ่ง แต่ละ day อะแต่ว่าแต่ละวันจะเรียนวันไหนอะต้องดูที่ปฏิทินของโรงเรียนค่ะ คือโรงเรียนก็จะมีปฏิทินออกมา แล้วก็จะมาดูว่าวันนี้เรียน day ไหน คือส่วนใหญ่มันก็จะเป็น day 1 day 2 day 4 day 5 หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นอาทิตย์ใหม่เป็น day 6 day 1 day 2 day 4 คือมันจะเป็นแบบวันเนี้ย เออ คือมันจะไล่ไล่ไล่ไปอะก็คือต้องคอยดูว่าวันนี้คือ day อะไร แต่ว่าไม่ได้จำแบบจันทร์ถึงศุกร์เรียนแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆวนๆ ไม่จะจำว่าเราเรียน day อะไร day นี้เรียนอะไร ทุกเช้าก็จะมีคำถามกันทุกวันว่า มึงวันนี้ day อะไรวะ วันนี้ day อะไรวะ <laughs> อยู่อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าจำไม่ได้ว่านี้ day อะไร แต่จำได้ว่า day แบบแต่ละวันต้องเรียนอะไร เราก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า เนี่ย อันแรกนะคะ ก็จะเป็น form time แล้วก็เข้า period เข้า period เข้า period แล้วก็เบรก แล้วก็เข้า period เข้า period นะคะ แต่คือ form time เข้า period แล้วก็จะเป็นพัก ไม่ เป็น ก็จะเป็น form time แล้วก็เรียนเรียนคาบหนึ่ง แล้วก็เรียนอีกคาบหนึ่ง แล้วก็เบรก แล้วก็เรียนอีกคาบหนึ่ง แล้วก็lunch แล้วก็เรียนอีกสองคาบ แล้วก็เลิกค่ะ ใช่ จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าจะมีเบรก10 นาทีก่อนเบรก เราเรียกเบรกนั้นว่าอะไรวะ หรือเราเรียกแค่เบรกเราจำไม่ได้แล้วอะเออ แล้วก็ช่วยแบบว่าเลือกวิชาเรียนคือวิชาเรียนเยอะมากๆ เยอะมากจริง ๆ แกแบบว่ายังไงดี เรื่องวิชาเรียนอะไรอย่างงี้ก็คือต้องไปเรียกกันเอาเองเนาะ เพราะว่าก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็สิ่งที่จะไปต่อยอดได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นนิวถ้าจะเข้ามหาลัย มันจะเป็นแผน A กับแผน B ซึ่งมันก็จะเป็นวิชาแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าวิชาเกี่ยวกับ art กับวิชาที่เป็นแบบวิทย์อะไรประมาณนี้มั้ง แล้วก็แบบว่ามันแล้วแต่มหาลัยว่าเขาจะใช้แผนไหน แล้วแต่คณะที่เราจะเข้า อันนี้เรารู้แค่คร่าวๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามหาลัยที่นู่น ก็จะรู้บ้างเวลามีประชุมอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาเรื่องยูนิฟอร์มนะคะ นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่โรงเรียนมียูนิฟอร์มนะ ทุกโรงเรียนใส่ยูนิฟอร์มหมด แต่ว่าจะมีวันที่ไม่ต้องใส่ยูนิฟอร์มก็มีค่ะ จะเรียกวันนั้นว่า Mufti Day ก็จะเป็นวันที่เราไม่ต้องใส่ยูนิฟอร์มไปโรงเรียนนะจ๊ะ เราก็จะต้องคอยถามเพื่อนบ้างบางทีว่าวันนี้ Mufti Day หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราใส่ชุดนักเรียนไปมันจะดูแปลกมากจ้า ก็ทุกโรงเรียนมี Mufti Day นะ จะมีประมาณเทอมละครั้งมั้งถ้าเราจำไม่ผิด แล้วก็จะมีวัน Culture Day Culture Day ก็จะเป็นวันวัฒนธรรม ทุกคนก็จะสามารถแต่งชุดที่เป็นแบบว่าของประเทศเราไปได้ คือเราก็เคยใส่โจงกระเบนไปเรียนจ้าแล้วก็ใส่โจงกระเบนเข้าเมืองไปเป็นกุมารทองเดินแต๊ดแต๊ดแต๊ด <laughs> น่ารักดีเนาะ เออ อะไรอย่างนี้อ่ะจะมาพูดเรื่องการเรียนให้ฟังนะคะ เราชอบการเรียนที่นิวซีแลนด์มาก เพราะว่าเขามีแบบแผนแบบสุดๆ คือเปิดเทอมไปทุกคนจะได้แผนการเรียนการสอนเลยค่ะ ในแต่ละวิชาเขาจะให้เลย แล้วก็จะรู้เลยว่า week นี้เรียนอะไร เรียนอะไร สอบ internal ตอนไหน external ตอนไหน รู้หมดเลย แล้วเปิดเทอมไปทุกคนจะรู้เลยว่าการสอบปลายปีมีวันไหน และวิชาไหนที่เราต้องสอบและไม่ต้องสอบค่ะ คือที่สอบปลายปีเขาจะเรียกว่า NCEA ข้อสอบ NCEA นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบที่เหมือนกันทั้งประเทศ เหมือนกันทุกโรงเรียน หรือเรียกว่าข้อสอบกลางนั่นเองค่ะ จะเอาไว้สอบสำหรับปลายปีนะคะ จะมีสอบตั้งแต่ year 11 12 13 ซึ่ง3 year เนี้ยเขาเรียกว่าเป็น senior นะคะ ถ้า 9 10 เขาจะเรียกว่า junior ก็จะเป็นการสอบที่ เหมือนกันทั้งประเทศ ข้อสอบเหมือนกันหมดเลย แล้วก็จะเป็นเขาจะมีเว็บ NCEA ให้ดู จะมีข้อสอบย้อนหลัง จะมีเฉลย มีต่างๆ ให้เราเอาไว้ทวน เอาไว้อ่านได้ แล้วก็เขาจะกำหนดออกมาเลยว่าสอบหัวข้ออะไร เรื่องอะไร ไม่มีหลุดจากหัวข้อที่เขาบอกแน่นอนค่ะ ไม่แบบว่าบอกอันนี้ออกอันนี้ สอบอันนี้ออกอันนี้ no จ้า คือบอกอันไหนออกอันนั้น แล้วก็ดูในตัวอย่างข้อสอบเก่าๆก็จะเหมือนกันเลย คล้ายๆคล้ายๆคลึงๆกันเลย สามารถทวนในเว็บได้ปริ้นออกมาแล้วก็เอามาทำอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ครู math นะคะ ส่วนใหญ่ teacher math ครู math จะเอาข้อสอบเก่ามาให้เราทำกันอยู่แล้ว ด้วยเป็นการแบบว่าแบบลองเชิงนะจ๊ะ อะไรประมาณอย่างนี้ สำหรับเราอะชอบตรงที่เหมือนแบบบอกแบบ week นี้เรียนอันนี้ week นี้เรียนนี้แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆอะมันไม่ใช่ไทยที่แบบว่าทำแผนการเรียนการสอนมาอย่างนั้นอะทำเพราะว่าต้องทำอะแต่ว่าไม่ได้เรียนแบบนั้นอะ get feel ใช่ปะแต่ที่นู่นคือเป็นแบบไหนก็คือแบบนั้นแบบนั้นเป๊ะๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับ เรื่อง form time form time หรือ form class นะคะ ก็แล้วแต่เรียกเนาะเราก็ คือใครอยู่ฟอร์มไหนอะจะอยู่ฟอร์มนั้นแต่เยีย9ถึงเยีย13เลยจ้ะ ส่วนใหญ่ฟอร์มเขาจะสนิทกันแต่เราไปทีหลังอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราแก่สุดในฟอร์มเว้ยคือจริงๆแล้วอะเด็กที่นู่นนะถ้า18มันคือโตมากแล้วอะ เข้าใจใช่ป่ะว่าเด็กฝรั่งอะคือแบบ16 17เขาก็โตกันหมดแล้วอะแล้วคือเราอะเข้าไปคือ17และอีกปีคือ18เราก็คือแบบโตโตมากอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าจะดูโตกว่าทุกๆคนทุกคนจะตื่นเต้นกับอายุเราเว้ยแล้วก็แบบทุกวันเกิดอะไรเงี้ยในฟอร์มเขาก็จะร้องเพลง Happy Birthday ให้กันให้ขนมกันอะไรอย่างงี้แล้วก็ ทุกปิดเทอมแบบวันสุดท้ายของเทอมอะ พวกแบบครูอะเขาจะชอบแจกขนมให้แทบทุกคนเลยแบบว่าโหวันปิดเทอมคือกินขนมเยอะมากอะเขาให้ขนมแล้วเราก็นั่งกิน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 ได้ในห้องเขาบอกให้กินก็คือกินได้นะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นเรื่อง คืออย่างที่บอกเนาะว่านิวซีแลนด์มีทั้งหมด 13 year year 13 ถึง year 13 นะคะ กว่าจะเข้ามหาลัยใช่ปะแล้ววันที่ year 13 จบจะเป็นที่โรงเรียนแบบเละเทะมาก เพราะว่า year 13 จะเล่นแบบเล่นพิเรนอะเธอเข้าใจปะ คือส่วนใหญ่จะต้องปีนไปโดดสระอะหนึ่งจะต้องปีนไปโดดสระสองก็คือเล่นนู่นเล่นนี่แบบแผงๆอะแบบระเบิดตดบ้างนู่นนี่นั่นควันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะแบบแกล้งในห้องน้ำเอาแรปมาแรปชักโครกหรือแบบแกล้งครูเอาหน้าครูมาติดเป็นวอลเปเปอร์นู่นน่ะคือเยอะมากโรงเรียนจะพังพินาศในวันที่เยีย13จบค่ะเพราะแบบว่าเหมือนแบบอัดอั้นน่ะเนาะ ประมาณนั้นแล้วก็ เรื่อง host นะคะ คือตอนเราไปอ่ะมันเป็นแบบอะไรที่รีบมาก เราก็เลยไม่ได้เลือก host เลย แต่คือจริงๆเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้น แต่เท่าที่รู้มามันจะมีใบมาให้เราติ๊กว่าอยากได้แบบว่าบ้านเลี้ยงสัตว์ไหมมีเด็กไหมอะไรประมาณอย่างนี้ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ แต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าเหมือนเราแบบไม่มีสิทธิ์เลือกอะแบบไปแบบว่ากระทันชิดแบบกระทันหันมากอะไรอย่างนี้ ปีแรกก็เลยไม่ได้เลือกค่ะ แต่ตอนย้ายบ้านเราได้เลือก ในที่นี้คือก็ไม่ได้ติ๊กใบนั้นนะ แต่คือเขาให้ไปดูบ้านที่ว่างอะบ้านที่แบบสามารถไปดูได้ เราก็ได้เลือกบ้านว่าแบบอยู่ตรงนี้ตรงนี้บ้านหลังที่เราไปดูก็เป็นบ้านที่เราเลือกมาจ้า ต่อไปจะเป็นเรื่องที่แบบว้าว คือมันอาจจะไม่ได้ว้าวมากก็คือ1นะคะ กินน้ำจากก๊อกได้ คือถ้ากินที่ไทยคือตายจ้า แต่ไปที่นู่นก็คือมันจะเป็น feel ยังไม่ค่อยชินหน่อยๆอ่ะ การกินน้ำจากก๊อกอะ get ใช่ปะแต่มันก็จะมีก๊อกที่กินได้กับกินไม่ได้นะ มันไม่ใช่กินได้ทุกก๊อกนะ get ใช่ไหม มันก็ อย่างถ้าบ้านเรา host เราจะมีที่กรองน้ำอยู่ที่ก๊อกด้วย แล้วก็กินได้เลย แล้วก็ถ้าที่โรงเรียนมันก็จะเป็นแบบแทงขึ้นมาเป็นเสาขึ้นมา ก็จะไว้เติมน้ำนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องที่2คือกระดาษเช็ดชู่ให้ทิ้งลงโถส้วม ให้ทิ้งลงชักโครกไปเลยจ้ะ เพราะว่ากระดาษเช็ดชู่เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนมันย่อยสลายได้ นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มีรุ่นน้องบอกมาว่าให้รีวิวเพื่อนได้เลยค่ะ คือเพื่อนที่นิวอ่ะเป็นอะไรที่ประทับใจมากที่แบบว่าได้ไปแล้วก็ได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้ คือถึงส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องนะ แต่เราก็ไม่ได้ถืออะไรอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อน นั่นแหละก็คือดีทุกคน เราดีใจที่ได้เจอทุกคน มีความสุขกับการที่มีเพื่อนแบบน้องๆทุกคนนะคะ ก็ถึงตอนนี้กลับไทยกันมาแทบหมดแล้วเนาะ กลับไทยหมดแล้วแหละ ก็ น้องก็เข้ามหาลัยมีชีวิตกันหมดแล้วน้องก็ขอให้ ก็อยากจะขอบคุณที่เราได้เจอกัน ก็ดีใจมาก มันก็ต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างโรงเรียนมาเจอกัน แล้วไปอยู่ด้วยกันที่นู่นแหละ แต่ว่ามันเป็นความที่ก็คนไทยด้วยกัน ก็ต้องอยู่ด้วยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย get feel ใช่ไหม แต่คือมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนอยู่ด้วยกันหมด มันก็มีกลุ่มของใครของมันนะคะ แล้วด้วยส่วนตัวขอยอมรับตรงนี้ว่าทุกคนอาจจะรู้แหละว่าตอนเราอยู่นิวเรามีแฟน ส่วนใหญ่เราอยู่กับแฟนค่ะ เพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนด้วย ตอนเทอมตอนเยีย12 แรกๆ มีเรื่องมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด จนสุดท้ายก็เลยทุกคนก็คือเหมือนแตกกันไปพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมารวมกันนะจ๊ะ ก็สำหรับการเทียบวุฒินะคะ ในตอนเรานะ เราไม่แน่ใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ NCEA สามารถเทียบมาเป็นวุฒิม.6 ที่ไทยได้นะคะ มันมีการรองรับในของกระทรวงศึกษาธิการเนาะ ทุกคนสามารถเข้าไปหาได้ในเว็บกระทรวงเลย คือเราอ่ะไม่แน่ใจว่าหลักการตอนนี้มันเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า เราเลยไม่อยากพูดเนาะว่ามันแบบว่าเป็นยังไงมายังไง คือทุกคนสามารถ search หาได้เลยว่า NCEA อ่ะเทียบเป็นวุฒิม.6 ต้องใช้เท่าไหร่ยังไงบ้าง ก็ลองศึกษาดูนะคะ ก็จะมาสรุปทั้งหมดให้ฟังนะคะ ก็คือเราชอบมากก็คือการเรียนการสอนมันดีมากๆจริงๆ แต่ว่าใครที่กำลังจะคิดจะไป high school ที่นิวซีแลนด์ก็อยากให้เลือกโรงเรียนดีๆนะคะ ก็ถ้าได้โรงเรียนดีทุกอย่างมันก็จะดี เราเรียนหญิงล้วนนะส่วนตัวเราเรียนหญิงล้วน ก็เรารู้สึกว่ามันดีดีมากๆ แต่ว่าถ้าคนอยากได้อิงจริงๆ แนะนำว่าอย่าเรียนที่เป็น international จะดีกว่า เราคิดว่านะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้เรียนในเมืองมากอาจจะได้อิงมากกว่าเรา หรือเราไม่รู้ว่าเพราะโรงเรียนเราแบบคนไทยเยอะหรือเปล่า แต่จริงๆมันมีโรงเรียนที่คนไทยเยอะกว่านี้นะ แบบว่าเยอะแบบเยอะมากๆแบบ เกือบ100คน60-80คนอะไรเงี้ยมันก็มีนะ แต่โรงเรียนเราก็ถือว่าโรงเรียนเรามันไม่ได้ใหญ่มากโรงเรียนเราไม่ได้ใหญ่มาก โรงเรียนเราติดอันดับของโอ๊กแลนด์ นั่นแหละ ก็คือว่าถ้าใครอยากจะไป เราแนะนำว่าไปเลย ได้ประสบการณ์ดีๆเยอะมาก เราคิดว่ามันเป็นแบบว่าประสบการณ์ชีวิตของเราเลย คือว่าถ้าแบบว่า best part ของเราอะเรายกให้นิวซีแลนด์เลยนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆในชีวิตเราไปแล้วสำหรับนิวซีแลนด์เราก็เลยมักจะนึกถึงมันตลอด แล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัดสินใจอยู่ว่าไม่เก่งภาษาไม่กล้าไป เราว่าไปเหอะ ตัวเราก็ไม่เก่งแต่เราก็จบมาได้ และตอนนี้เราก็แบบใจจดใจจ่ออยากให้จบแบบมหาลัยที่นี่แล้ว เพราะว่าเราอยากกลับไปเรียนต่อที่นู่นนะคะ ต่อให้ไม่ไปเรียนไปแบบ work and travel ไป work and study ไปทำอะไรก็ได้ แต่เราอยากกลับไปนิวซีแลนด์มากๆนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้มาคือเราขี้งกขึ้นมากเว้ย คือแบบว่าจากนิวอะที่เราบอกใช่ไหมว่าค่าเงินมัน25 บาทเท่ากับ1ดอล เท่ากับว่าแบบอะไรที่แม่งขึ้น100อะคือแม่งแพงมาก พอเรากลับมาไทยอะซื้ออะไร100 บาทคือแพงอะไรอย่างงี้แล้วอะเพราะแบบว่าชินอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าเราขี้งกแล้วเก็บเงินเป็นมากขึ้น เพราะตอนที่เราอยู่ที่นู่นพ่อเราให้เงินทุก3เดือน เท่ากับว่าเราต้องบริหารเงินเองทั้งหมด เราก็เลยขี้งกขึ้นมาก แล้วก็บริหารจัดการเงินได้ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองมากขึ้นน่ะ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตมากๆเลยทำให้เราโตขึ้น นิวซีแลนด์ทำให้เราโตขึ้นในหลายๆด้านเลยค่ะ ก็นั่นแหละนะ เราคิดว่าใครมีโอกาสที่จะได้ไปเมืองนอกไปต่างแดนไปเรียนไปแลกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย เราว่าไปเหอะ มันจะได้อะไรดีๆกลับมาเยอะเลย เผลอๆมันก็จะเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตของทุกๆคนเหมือนเรานะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ เราก็ขอให้คลิปนี้มันมีประโยชน์กับใครสักคนบ้างนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรมากกว่านี้เราก็จะพยายามตอบให้ สำหรับการเรียนการสอนครูทุกอย่างเราว่าดีดีมากๆ เพราะว่าการที่ที่นู่นน่ะ กว่าครูแต่ละคนจะได้เป็นครูอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเว้ย แล้วเงินเดือนเขาก็เยอะพอ มันไม่ใช่ว่าใครไม่มีแบบ มันไม่เหมือนไทยอ่ะ เราไม่อยากเปรียบเทียบนะ แต่คือมันก็ไม่เหมือนไทยจริงๆที่แบบว่าไม่รู้จะเรียนอะไรเข้าครูแบบครูเข้าง่ายหรืออะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกันเลย คือกว่าที่เขาจะมาเป็นครูอ่ะ มันยาก แล้วมันก็ได้เงินเดือนและค่าตอบแทนที่คุ้มค่า เขาก็เลยเป็นครูกันเยอะนะคะ ไม่เขาก็เลยไม่ได้เป็นครูกันง่ายๆ แล้วครูที่ได้มาก็เลยมีประสิทธิภาพมากนะคะ นั่นแหละเราก็เลยอยากจะบอกว่าใครมีโอกาสได้ไปไปเถอะนะ วันนี้เราก็ไปก่อนเนาะอยากจะมาเล่าเรื่องนิวซีแลนด์ให้ฟังอีกเยอะๆ ถ้ามีโอกาสได้กลับไป จะมาทำคลิป vlog ให้ดูแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ขอใช้ชีวิตแบบว่าชดใช้กรรมที่ไทยก่อนนะคะ <laughs> จะรีบๆเรียนให้จบแล้วก็จะไปนิวซีแลนด์อีกครั้งนึงค่ะ เย้ <laughs> นิวก็ได้ออสก็ได้ ฉันจะต้องได้ไป <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย